กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบสว่าน2หัว 30 อันนะครับ ตามล่ามังกรกันนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมเคยขุดได้เจ้าแหวนมังกรมาแล้วนะครับ เวลาใส่มันจะมีไฟแป๊ะๆแต่ว่ามันมีถึง3ส่วน3ส่วน3ส่วน <laughs> มันมีถึง3ส่วนนะครับ มีหน้ามังกรนะครับ แล้วก็มีแหวน แล้วก็มีปีกนะครับ ปีกผมก็เคยได้แล้วนะครับ เจ้ารหัสข้างๆนะครับ ตัวที่ชื่อแฟนฉันนั่นแหละนะครับ ที่เคยขุดได้ปีกนะครับ ส่วนตัวหลักชื่อ FANJA เนี่ยขุดได้แหวนนะครับเพราะฉะนั้นเราเหลือแค่อีกแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เรายังไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเจ้าหัวมังกรนั่นเองนะครับ ราคาตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ 20,000 อัพนะครับ 20,000 เงินจริงนะสำหรับใครที่อยากลองมาเล่นเกม Zone4 นะครับ คือมันเป็นเกมที่หาเงินได้จริงนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกมากมายเลยภายในเกมนี้นะครับ ก็ลองมาศึกษากันก่อนได้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลงหัวขุดกันเลย 30 หัวนะครับ ตัวละ 15 ชั่วโมงนะครับ หัวหนึ่งก็ 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะยังพอมีดวงกับเขาบ้างหรือเปล่า ขอบ้างแล้วกันนะครับ หน้ากากมังกร ระหว่างที่รอเร่งในการขุดนี้นะครับ ผมต้องปรับภาพให้มันไวมากๆนะครับ เพราะว่ามัน 15 ชั่วโมงคือ 15 ชั่วโมงในชีวิตจริงเลยนะอันนี้ก็คือเวลาจริงนะครับ เงินที่ได้ก็คือเงินจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะลองมาเล่นนะครับ ก็ลองมาศึกษาดูก่อนได้นะครับ แต่ว่าจะซื้อขายอะไรภายในเกมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็มีมิจฉาชีพเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรารู้กลโกงแล้วเนี่ยเราก็ไม่โดนโกงแน่นอนนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเจ้าตัวไอเทมที่ผมต้องการหา และก็ไอเทมที่ผมเคยขุดได้บ้างนะครับ ที่ผมเคยขุดได้นะครับ ก็จะมีแหวนกับปีกมังกรจากที่บอกไปต้นคลิปนั่นแหละนะครับ ก็ราคาตอนที่ผมขุดได้เนี่ยปีกเนี่ยผมปล่อยไป 3,500 เลยนะแล้วก็แหวนเนี่ยผมปล่อยไป 14,000 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าแบบเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆนะครับ กับลงทุนสว่านแค่อันละ 20 กว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาสว่านเนี่ยขึ้นลงอยู่กับตามโปรโมชั่นของเกมด้วยนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นบางทีก็โปรโมชั่นรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ลองมาลงทุนขุดกันดูได้นะครับสำหรับใครที่แบบเคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วอยากลองเล่นเนี่ยยินดีต้อนรับนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ บอกเลยว่าสนุกนะครับ มีทั้งการต่อยกันนะครับ แต่งตัวได้เป็นพ่อค้าก็ได้นะครับ บอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับ ลองมาศึกษากันดูได้นะฮะ ใครที่สนใจเนี่ยผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างให้นะครับ เอาเลยครับได้แล้วเราก็ขุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ID ละ 15 ชั่วโมงนะครับได้ 2 ตัว ตัวหนึ่งผมไม่ขุดไม่ได้เงินเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไอเทมมันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเราขุดได้อะไรบ้าง เปิดกระเป๋ามาเลย ได้ของแรมานะครับผมยกของมาไว้ตัวชุดวัวหมดแล้วนะครับ ก็คือของทั้งหมดที่เห็นเนี่ยก็คือ2 ID เลยนะครับ รวมกันนะครับ คือของชิ้นนี้เนี่ยมันก็ราคาไม่มีเลยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าราคาไม่มีราคาถูกมากนะครับ คือราคากึ่มนะครับ ราคาหนึ่งกึ่มมากนะครับ ของทั้งหมดที่ได้นะครับแคทไฮนะครับ เพียบเลย ไม่ได้ของที่มีราคาสูงเลยนะครับ หน้ากากมังกรก็อด ไม่มีชิ้นส่วนมังกรมาให้เลยสักชิ้น ของราคาหลักร้อยเรายังไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหได้หน้ากากกึ่มๆมาอันนึงนะครับได้กระบองโอ้อันนี้เอาไปผสมได้นะครับ ใครที่แบบเป็นสายผสมอยู่แล้วก็เอาไปผสมดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกแก้วที่เราขุดได้นะครับ2 ID นะ2 ID นะครับรวมกันเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เงิน 5M นะครับ อันนี้ก็ตีเป็นเงินจริงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยสมมุติว่า rate M ละ28นะครับ ก็เอา 28คูณ5นะครับ ก็ประมาณ 140 บาทประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับราคา M ด้วยนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการขุดสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ไว้เราจะมาตามล่าเจ้าชิ้นส่วน ชิ้นส่วนมังกรนะครับ เราจะมาล่ามันให้ได้นะครับ ครั้งหน้าเนี่ยผมจะจัด 3 หัวมาแบบเบิ่มๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้หัวมังกรหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน see you ครับทุกคนไว้เจอกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปงอมๆมอมๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบอกเลยว่ารอบหน้าเนี่ยจะขุดให้ถนนยุบดินสลายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเจอแน่3หัวข้าพเจ้าเนี่ยวันนี้ไปละบ๊ายบาย